ร้านเพชรทองโกลบาเล่จำหน่ายเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำพร้อมใบเซอร์ใบรับประกันจากทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems พร้อมลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง แม่กลองสมุทรสงครามรับได้ที่ร้าน Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอล์จตุจักร สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตอนเพชรทองโกลบาเล่นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 190 ของเรานะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือ add ไลน์เพื่อนๆ QR code นี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0627892151 นะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ รายการที่ 1 จี้พระกรอบทองคำ 75% พระพุทธโสธรโลหะ น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 15.37 กรัม ขนาดรวมตะขอ 4.5 x 2.6 เซนติเมตร ราคา 12,500 บาท จี้พระพุทธโสธรโลหะประดิษฐานในกรอบทองคำ 75% น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 15.37 กรัม ขนาดรวมตะขอ 4.5 x 2.6 เซนติเมตร ราคา 12,500 บาท พระพุทธคุณเหนือกาลเวลาศรัทธาที่สัมผัสได้ พระพุทธโสธรหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเลื่อมใสและเคารพบูชา ด้วยพระพุทธลักษณะอันงดงามสะท้อนถึงเมตตาความร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต องค์พระหล่อโลหะเนื้อละเอียดฝังประดิษฐาน แน่นหนาในกรอบทองคำแท้ 75% งานช่างทองประณีตทุกมุมมอง พอดีทั้งการบูชาและสวมใส่ติดตัว ขนาด 4.5 x 2.6 เซนติเมตร กำลังดีสำหรับผู้ศรัทธาทุกเพศทุกวัย น้ำหนักรวมอยู่ที่ 15.37 กรัม ให้สัมผัสแน่นมือมีคุณค่าทั้งทางวัตถุและจิตใจ สำหรับผู้ที่ต้องการพึ่งพาพลังแห่งพระพุทธคุณเสริมดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัย เด่นด้านเมตตามหานิยมโชคลาภและความมั่นคงในชีวิต สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดโกลโกลไปเลยหรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 กรอบทองคำ 75% ท้าวเวสสุวรรณลงยาสี เพชร 44 เม็ดรวม 0.75 กะรัตน้ำหนักรวมทั้งสิ้น 21.09 กรัม ขนาดรวมตะขอ 5.5 x 2.5 เซนติเมตร ราคา 65,000 บาท กรอบทองคำ 75% ท้าวเวสสุวรรณลงยา ประดับเพชรแท้ 44 เม็ดน้ำหนักรวม 21.09 กรัม ขนาดรวมตะขอ 5.5 x 2.5 เซนติเมตร ราคา 65,000 บาท พลังแห่งการปกป้องคุ้มครองและเรียกทรัพย์ ศิลป์แห่งศรัทธาประสานงานช่างทองขั้นสูงด้วยกรอบทองคำ 75% ที่ออกแบบมาเพื่อประดิษฐาน องค์ท้าวเวสสุวรรณลงยาสี องค์เทพผู้ทรงฤทธิ์แห่งการป้องกันภัย เสริมโชคลาภและปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ประดับเพชรแท้ 44 เม็ดรวม 0.75 กะรัต ล้อมกรอบอย่างประณีตทุกองศา เสริมรัศมีให้แสงศักดิ์สิทธิ์เปล่งประกายอย่างน่าเกรงขาม รายละเอียดวิจิตร น้ำหนักทองแน่นมือขนาด 5.5 คูณ 2.5 เซนติเมตร พอดีสวมใส่หรือบูชา สำหรับผู้ศรัทธาที่ต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายพร้อมความงามอันทรงพลังในคราเดียว เพียงมองก็รู้สึกถึงพลังแห่งความมั่นคงศรัทธาและคุณค่าที่มิอาจประเมินเป็นเพียงตัวเลข สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @โลโบเล่หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ